ช่วงนี้ไปดูพิธีปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่นะครับด้วยความประทับใจกับพิธีปิดการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 พลศึกษาเกมจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็จะส่งไม้ต่อไปที่จังหวัดชัยภูมิครับ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธี ปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 46 พลศึกษาเกม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์เกิดสวัสดิ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตอ่างทองกล่าวรายงานสรุปผลการแข่งขันนะครับ ประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลให้แก่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศวิทยาเขตเชียงใหม่ วิทยาเขตสุพรรณบุรี และวิทยาเขตกรุงเทพนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ตามลำดับ พร้อมกล่าวปิดการแข่งขัน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตอ่างทองครับ จากนั้นได้มีพิธีส่งมอบธงให้แก่จังหวัดชัยภูมิ เจ้าภาพการแข่งขันครั้งต่อไป มีการแสดงในชุดเยือนถิ่นพระยาแล เมืองผู้กล้าสู่คุณค่าพลศึกษาเกม จากจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งนำมา ต้อนรับนะครับเป็นการแสดงต้อนรับการจัดการแข่งขันครั้งที่ 47 และการแสดงชุดคืนและวันแห่งคุณค่าพลศึกษาเกม เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จและความประทับใจในการแข่งขันครับ